พี่แอมครับติดพูดเสียงดังเนี่ยแก้ยังไงดีครับ
คือเวลาถ้าเป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้วค่ะ อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องลองฝึกสังเกตแล้วก็ฝึกขอ feedback จากคนรอบข้างว่าเราพูดเสียงดังขนาดนั้นหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเป็นการนำเสนอแล้วติดพูดเสียงดังบางคนชอบคิดแบบนี้ว่านี่เกิดสงครามขึ้นที่หลังแอม <laughs> คือถ้าเวลานำเสนอเนี่ยแล้วติดพูดเสียงดังเช่น ทุกคนครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องนี้ คือแอมว่าการนำเสนอไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง แต่การนำเสนอมันคือการ control เสียงแล้ว make sure ว่าคนในห้องอ่ะคนในบริเวณนั้นอ่ะได้ยินยิ่งถ้าคุณมีไมโครโฟนอ่ะคุณแทบไม่ต้องตะโกนเลยคุณแค่ถือให้มันพอดี ดังนั้นวิธีการฝึกฝนนะคะ คืออันที่หนึ่งคือสังเกตตัวเองก่อนแอมย้ำอีกครั้งแอมพูดมาหลายคลิปมากเลยคืออัดวิดีโอตัวเอง เราจะได้รู้ว่าเราพูดแบบไหน อันที่สองก็คือฝากเพื่อนบอกเราว่าให้ลดเสียงให้ลดเสียงจะให้ชินนะคะ ส่วนเทคนิคสุดท้ายค่ะแอมมักจะถามผู้ pitch ว่าตอนนี้เขาใช้ความดังเสียงที่เท่าไหร่เต็ม10เขาอาจจะบอกว่าเขาใช้ที่8แอมจะบอกว่าลองจินตนาการว่าเรากำลังหรี่เสียงให้เหลือสักเบอร์6ได้ไหมหรี่เสียงลงนะคะ ลองไปฝึกแบบนี้ได้ค่ะ ตอนนี้แอมไปจัดการสงครามแมวข้างหลังแอมก่อนค่ะ